Yeah เมื่อก่อนนี้กูยังไม่มีสักอย่างชีวิตจำลองมันตอนนี้ ไม่มีแม่เพื่อร่วมทาง แต่พอมองมาตอนนี้ กูมีแทบทุกๆอย่าง Your ninja chosen wrong team I'm greatest all the time แฟนมึงเธอ hit me up อย่ารีบกลับ พี่ขอแดก lean เดี๋ยวก็งีบละมันไม่มีที่นั่งกูเลยต้องรีบมา เวลากูอยู่กับงานกลายเป็นกูเองที่บ้าได้สงสัยยังว่ามันฮิปไหม So I just ตอบไปว่าฮิปมั้งกูใช้ใจตัวเองเป็นที่ตั้ง ถ้าไม่ได้ทำเพลงกูฮิปพังทนไม่ไหวและไอ้เหี้ยนั้นมันไม่ดีตรงไหนถ้าเป็นคนจริงก็รักพี่และน้อง และมึงไม่ต้องร้อง NTC ไม่ได้หนีไปไหน ในเวลาที่มึงอยากจะนอน แต่กูอยากจะลองเมียมึงอยากจะลอง เอ๊ะมึงอยู่ต่อกับกูไม่ได้มองให้มึงเตรียมมาให้พร้อมแต่เกิดมึงอยากจะลอง เอ๊ะ We only อยากได้กินไม่ใช่พาลายาว tryna ding like me Do it for my homies แต่มึงไม่มีราคาและไม่ต้องพยายามกายมีอย่าไปอยากจะ owe me แต่แฟนมึงตีลังกาได้ยินว่าเธออยากจะ buy me Yeah นี่มานี่ว่าก็แบบมาลาถ้าละว่าจะไปซื้อโรลี่ I'm the real one ผมไม่ได้จะพูด แต่ว่ากูนั้นทำไม่ยัง Used to ตีฟันแต่ว่ามันไม่ good ใครจะทำแต่กูไม่ทำ Love ขอบสายรับก็แค่ชอบจะเมาไม่ต้องเลยเพราะกูไม่ฮัท I got a hustle เพื่อเลยกู hustler เร็วจนมึงตามไม่ทันก่อนนี้กูยังไม่มีสักอย่างชีวิตจำลองมันตอนนี้ ไม่มีแม่เพื่อร่วมทาง แต่พอมองมาตอนนี้ กูมีแทบทุกๆอย่าง Your ninja chosen wrong team I'm greatest all the time แฟนมึงเธอ hit me up อย่ารีบกลับ พี่ขอแดก lean เดี๋ยวก็งีบละมันไม่มีที่นั่งกูเลยต้องรีบมา เวลากูอยู่กับงานกลายเป็นกูเองที่บ้าได้สงสัยยังว่ามันฮิปไหม So I just ตอบไปว่าฮิปมั้งกูใช้ใจตัวเองเป็นที่ตั้ง NTC พวกกูฮิปใส่นอฟเอ็กเป็นสไตล์ราคาถ้ามึงก็ไหวให้มึงบอกเสื้ออะไรก็จะตายแต่เสื้อมึงคนใส่ก็กระจายบอกไปแล้วว่า leave water my mind คำพูดคนแบบมึงกูไม่หมายกว่าจะมาถึงตรงนี้มันไม่ง่ายใส่ fast คู่กูโดน retire Hell yeah you got me fucked up but you can cash up I always locked up bitch ดูมีแค่ยาที่ทำกูนอนหลับแต่ตอนมึงนอนหลับแฟนมึงมาบอกรักกับกูฝากเธอมันก็จะตามจับแต่มึงไม่ตามทันมึงยังคงห่างกันกับกูตลอดเวลาที่กูนั้นซุ่มซ้อมมันทำกูพุ่งน้องกูเปลี่ยนคำว่าปัญหาเป็นเงินมาลุ่มล้อมตอนนี้กูยังไม่มีสักอย่างชีวิตจำลองมันตอนนี้ ไม่มีแม่เพื่อร่วมทาง แต่พอมองมาตอนนี้ กูมีแทบทุกๆอย่าง Your ninja chosen wrong team I'm greatest all the time แฟนมึงเธอ hit me up อย่ารีบกลับ พี่ขอแดก lean เดี๋ยวก็งีบละมันไม่มีที่นั่งกูเลยต้องรีบมา เวลากูอยู่กับงานกลายเป็นกูเองที่บ้าได้สงสัยยังว่ามันฮิปไหม So I just ตอบไปว่าฮิปมั้งกูใช้ใจตัวเองเป็นที่ตั้ง NTC พวกกูฮิปพัง